สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่วง Anny Talk ค่ะ วันนี้นะคะก็มีสาระประโยชน์ดีๆนะคะ เป็นคลิปที่ 3 แล้วจาก 2 หัวข้อแรกนะคะ2คลิปที่ผ่านมาก็จะเป็นในเรื่องของสาระดีๆเกี่ยวกับประกันโควิด การเลือกซื้อประกันโควิดแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ จริงๆมันมีหลายเรื่องมากที่อยากจะมาคุย แต่ว่าก็หลายๆท่านทักเข้ามาว่าอ๋ออยากฟังเรื่องนู้นอยากฟังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแอนก็จะไปหาข้อมูลมาให้ แล้วก็มาสรุปเป็นการพูดคุยกันที่เราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นดีไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาคุยกันในเรื่องของมาตราของประกันสังคมค่ะว่ามีมาตราอะไรบ้างแต่ละท่านแบบหลายๆท่านอาจจะแบบใช้ประกันสังคมอยู่แต่ไม่รู้ว่าเอ้ยจริงๆตัวเองอยู่มาตราไหนใช้สิทธิ์อะไร เดี๋ยวง่ายๆอย่างนี้ค่ะก็คือจริงๆแล้วประกันสังคมมีทั้งหมด3มาตรา3มาตรามีอะไรบ้างนะคะ1ก็คือถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานประจำนะคะอยู่ในมาตรา33มาตรา33ก็คือในการจ่ายเงินสมทบนะคะนายจ้างจ่าย 5% ลูกจ้างจ่ายสมทบ 5% สูงสุดเราไม่เกิน750บาทต่อเดือนหรือเรทเงินเดือนประมาณสัก 15,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อยู่มาตรา33มาตรา33คุ้มครองอะไรบ้างก็ทั้งหมด7เรื่องนะคะ7เรื่องเลยก็คือ1เจ็บป่วยเจ็บป่วยก็คือเราใช้สิทธิ์ตามโรงพยาบาลประกันสังคมที่เราเลือกต้องใช้สิทธิ์ตามนั้นนะคะกับอันที่2คือคลอดบุตรนะคะสมมติว่าคลอดบุตรก็มีเงินในเรื่องของการสงเคราะห์การคลอดบุตรด้วยนะคะอันที่3ก็คือทุพพลภาพเรื่องที่4ก็คือชราภาพเรื่องที่5เงินสงเคราะห์บุตรนะคะเมื่อคลอดบุตรแล้วมีบุตรออกมาเราก็มีเงินได้รายเดือนด้วยนะคะในการสงเคราะห์บุตรเรื่องที่6ก็คือการว่างงานถ้าลาออกจากงานแล้วต้องแจ้งประกันตนการว่างงานนะคะก็จะมีเงินชดเชยให้นะคะตามข้อกำหนดที่ประกันสังคมกำหนดแล้วก็สุดท้ายคือข้อที่7ก็คือการเสียชีวิตนะคะต้องไปแจ้งว่าผู้ประกันตนนะคะเสียชีวิตก็จะมีค่าทำศพแล้วก็เงินสะสมของแต่ละท่านอันนี้คือมาตรา33นะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนทุกท่านจะได้รู้ว่าอ๋อฉันทำงานประจำเนี่ยที่จ่ายไปอยู่เนี่ยมันเรียกว่ามาตรา33นะคะ ก็มาตราต่อไปก็จะเป็นมาตรา39สำหรับคนที่เคยทำงานประจำ แล้วลาออกจากงานนะคะต้องการใช้สิทธิประกันสังคมเนี่ยอย่างต่อเนื่องก็เลือกที่จะประกันตนเองนะคะเงินสมทบที่ส่งอยู่ก็ประมาณ432บาทต่อเดือนนะคะได้อะไรบ้างจากเมื่อกี้นะคะมาตรา33ได้7ข้ออันนี้ได้6ข้อนะคะก็เหมือนกันเลยนะคะคือเจ็บป่วยนะคะสิทธิ์รักษาการเจ็บป่วยการคลอดบุตรทุพพลภาพชราภาพสงเคราะห์บุตรและการเสียชีวิตที่แตกต่างกับมาตรา33คือจะไม่มีเรื่องของการว่างงานเพราะเราลาออกจากนายจ้างแล้วถูกไหมคะอันนี้คือเรามาประกันตนเองนี้นะคะก็จะเป็นในลักษณะของภาคต่อเนื่องสำหรับคนที่ทำงานประจำลาออกแล้วต้องการประกันตนเองต่อไปเนี่ยคุณก็จะอยู่มาตรา 39อีกมาตราสุดท้ายค่ะคือมาตรา 40 มาตรา 40 ก็เป็นนโยบายโครงการของรัฐบาลที่ออกมานะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยสำหรับคนที่แบบมีอาชีพอิสระทำงานนอกระบบอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถซื้อประกันตนเองเพื่อคุ้มครองได้นะคะก็จะคุ้มครองทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ 1 ขาดรายได้ 2 เจ็บป่วยทุพพลภาพนะคะ 3 เงินค่าทำศพ 4 บำเหน็จชราภาพ แล้วก็ 5 สงเคราะห์บุตรนะคะก็กรณีก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกว่าเราจะจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่นะคะทีนี้ไฮไลท์นะคะมันอยู่ตรงนี้ว่ามาตรา 40 เนี่ยถ้าคุณอยู่ในมาตรา 40 สิ่งที่จะแตกต่างกับมาตรา 33 และ 39 คือ ในการรักษาพยาบาลเนี่ยคุณจะต้องใช้ค่ารักษาตามสิทธิ์บัตรทอง แตกต่างนะคะมาตรา 33 คือพวกผู้ประกันตนเองมนุษย์เงินเดือนเนี่ยกับมาตรา 39 ที่เขามาประกันตนเองเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์โรงพยาบาลที่เขาเลือกได้เหมือนเดิมแต่มาตรา 40 เนี่ยคุณเป็นประกันสังคมก็จริงแต่ว่าคุณจะต้องใช้สิทธิ์การรักษาของบัตรทองเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าเงินสมทบที่คุณจ่ายเนี่ยจะถูกกว่า 2 มาตราแรกนะคะมี 3 ทางเลือกก็คือจ่ายเดือนละ70 บาททางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 จ่ายเดือนละ100 บาททางเลือกที่ 3 คือจ่ายเดือนละ300 บาทดังนั้นก็ต้องไปดูว่าคนที่เลือกมาตรา 40 เนี่ยคุณอยู่ทางเลือกไหนนะคะถ้าคุณเลือกจ่ายเดือนละ70 บาทคุณได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างเขาก็จะมีรายละเอียดตรงนี้แจ้งนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ง่ายๆเกี่ยวกับประกันสังคมของแต่ละมาตราเป็นสิ่งที่เราควรรู้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่มันเกิดเหตุขึ้นนะคะเราจะได้รู้ว่าอ๋อเงินที่จ่ายไปในแต่ละเดือนเนี่ยเราคุ้มครองอะไรบ้างแล้วก็ช่วงนี้โควิดนะคะนิดนึงค่ะโควิดก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไปตรวจหาเชื้อเองประกันสังคมเบิกไม่ได้นะคะเราต้องจ่ายตังค์เองแต่ถ้าสมมติว่าโอเคแพทย์วินิจฉัยว่าคุณเป็นโควิดแล้วต้องรักษาหรือต่อเนื่องกันไปหรืออะไรเงี้ยโอเคคุณก็ใช้สิทธิประกันสังคมตามปกติแต่ก็มีข้อจำกัดของแต่ละวงเงินเหมือนกันเช็คสิทธิ์ดีๆนะคะค่ะ